มาครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะมาล้างแค้นไอ้ภารกิจที่เราไม่ผ่านกันนะผมภารกิจที่ชื่อว่าอันตรายจวนตัวนะผมเป็นนินจานะ จะผ่านมันไปให้ได้นะครับภารกิจวันนี้ ไปล้างแค้นมัน ด้วยของของผมเนี่ยก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากผมแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะผ่านแล้วแหละ ไป เตรียมครบครับ จัดเลย
A few moments later.
กูจะไม่ผ่านจริงเหรอเนี่ยอย่างครับอันติอันติของพี่อันติ อันติอยู่ไหน อันติ อันติมาแล้วครับ เสียบไปซะ อือหืออือหือ ผมไม่ผ่านเอาใหม่ โอเคครับไม่ผ่านครับเมื่อกี้ ลองใหม่ มา
다들 먼저 가십시오. 제가 상대하겠습니다.
<laughs> 그런 앙상한 몸으로 버텨보겠다고.
โอเค มันวิธีการก็คือใส่ skill ไปให้หมดครับจากนั้นอย่าเพิ่งไล่ฆ่ามัน จนกว่าเลือดเราจะเต็มอีกทีแล้วเราค่อยสวนเนื่องจากว่ามันจะมีไอ้นินจาผู้หญิงออกมาอีกนะครับ ดังนั้นค่อยๆเล่น
Okay.
มีเลือดแล้วค่อยบวก เออว่ะ อย่าเพิ่งฆ่ามันทั้งหมดถ้าฆ่ามันอีกเนี่ย มันจะเอาลูกน้องออกมาทันทีครับ ดังนั้นขอมานาให้มันเต็มเลือดให้มันเต็มแล้วค่อยบวกกับมันครับ ได้อยู่ผมอ่ะ อันติไม่มีด้วย หาย โอเค เอาเนี้ยบวก โอเค เอาออกมาลูกน้องอ่ะ ฟันครับทีนี้ น่าจะได้แหละ จังหวะนี้วัดใจกันไปเลยครับ ปั๊บ เฮ้ย ผ่านสักที โอ้ โหโคตรยาก ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอันไหนยากครับ แต่อันเนี้ยของผมอ่ะบอกเลยว่าอันเนี้ยของผมยาก เพราะแม่งไม่ผ่านมาสักทีนะครับ อันนั้นเขาตีกันเหรอ คนนี้หัวแดงนะครับ มาดูดิว่า โอ้ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นเอ็ด อ่ะ ใครชนะครับ เต๋าแพ้เนี่ย เจ็ดเค ไป เราไม่อยากยุ่งกับมันครับ เสียเวลา ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผม ก็ตรงนี้ก็ผ่านสักทีนะ บอกเลยว่าผ่านยากจัด คือวิธีการของมันก็คือ ดวลกับมันก่อน ใส่ skill ทั้งหมดปั๊บ จากนั้นอย่าเพิ่งฆ่ามันอีก ถ้าฆ่ามันอีกมันจะส่งไอ้นินจาเป็นผู้หญิงออกมาแล้วมายิงเรา ทำให้เรานั้นไม่ได้เติมเลือด เพราะว่านินจาผู้หญิงมันยิงไกล แล้วพื้นที่เนี่ยมันน้อยน้อยมากที่ทำให้เราวิ่งหนี damage อะ ดังนั้นเราก็ทำ damage จนสุดจากนั้นเราก็ค่อยมาเติมเลือดอีกที แล้วเราค่อยบวกอีกที โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมในการผ่านไออันตรายจวนตัวนะครับสำหรับคนที่มี ซี พี เยอะๆหรือแบบเป็นอาชีพอื่นก็วิธีอื่นก็อาจจะมีครับ แต่ผมแบบรู้สึกว่าไอ้ด่านเนี้ยผ่านยากครับ ขอบคุณมากครับผม ลาก่อนครับผมครับ